สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเอาใจพ่อบ้านสายการ์เด้นกันนะครับ วันนี้มีของมารีวิวใหม่ครับ นี่เลย เลื่อยแต่งพุ่มไม้นะครับ ของยี่ห้อ MATALL ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า รุ่น MT-H550 นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยครับ เข้ามาใกล้ๆครับ นี่กำลังไฟ 500 วัตต์นะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ แล้วก็ความถี่ของไฟ ความถี่ก็คือ 50 เฮิรตซ์นะครับ รอบมอเตอร์อยู่ที่ 1,600 รอบต่อนาทีนะครับ มีความยาวของใบเลื่อยนะครับ ตรงนี้ 510 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือประมาณ 51 เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยว่า ข้างในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ ราคาไม่แรงด้วยนะ ตัวนี้เป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเป็น แบตเตอรี่ก็จะแพงหน่อย ครับ แค่นี้นี่ น่าจะประมาณสัก ไม่เกิน 3 โล นี่มี คู่มือกับใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องพูดถึง นี่สายไฟให้มายาว 10 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ safety ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ safety มีกาดกันกิ่งไม้กระเด็น นี่ดูใบเลื่อย ใบเลื่อยที่เก็บมาในกล่องก็จะมีกาดมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นี่ เขามีกาดมาให้ด้วยนะสำหรับเก็บในกล่อง นี่มาดูใกล้ๆ ความต่างของมันก็คือระยะห่างของใบมีดเนี่ยมันจะกว้างนะครับ ประมาณเซนกว่าเลย มันหมายความว่าเราจะสามารถตัดพวกกิ่งไม้ที่ใหญ่ประมาณนิ้วก้อยตัดได้ ตัวนี้น้ำหนักกำลังดีจับจิ้ว ตัวนี้ยาวตั้ง 50 เซนน่ะ น่าจะใช้งานได้ดี มาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหน ไปพ่อบ้านทั้งหลาย อันดับแรกก็คือต้องกดตัว safety ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ กดเข้าไปก่อน เรามันถึงจะสามารถกด ตรงนี้ได้ ถ้าสมมติว่าเรากดตัวนี้แล้วเราปล่อยตรงนี้นะครับ เรามากดตัวนี้มันจะไม่ติด มันเป็น safety นะครับ หรือเรากดใช้งานอยู่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราอันนี้หลุดปุ๊บ มันก็จะตัดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัดกิ่งต้นโมกนะครับ จะเป็นยังไง เอาข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูข้างบน เก็บสายไฟดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบสายนะปึ๊บ เห็นไหม อ๋อ เป็นไง คมเอาเรื่องอยู่นะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ โอ้โห ยังกับใบมีดโกนนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไม่ต้องตัดให้ดูอีกแล้วมั้ง รีวิวที่ดีต้องบอกราคาด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,000 ครับ เราได้มาในราคา 1,990 บาทนะครับ แล้วก็ได้โปรโมชั่นลดมาอีก 100 นะครับ ที่ร้านสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ ใช้งานได้ดีครับ แรงจัด ขอให้พ่อบ้านทุกคนมีความสุขกับการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ บ๊ายบาย